สวัสดีค่ะ FC วันนี้น่าจะไปทัศนศึกษากันนะคะ เดี๋ยวคุณครูเพ็งพันธ์กับคุณครูพี่จิ๋วจะมารับนะคะ ดูเตรียมตัวรอมาประมาณ2 ชั่วโมงแล้วค่ะ จากเวลานัดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเข้าใจแหละว่า เดี๋ยวพี่เขาจะต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่ไกลก็ต้องเก็บของเยอะเนาะกี้ก็ออกไปเดินเล่นรอหน้าบ้านแล้วอะไรก็แล้วนะคะ ร้อนค่ะก็เลยมานั่งตากพัดลมก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปทัศนศึกษาแล้วไปจบลงที่ไหนนะคะ ตามชมกันเลย
วันนี้เริ่มด้วยการ มาดูแม่ตัดใบตอง เตรียมไว้ไปทำขนม ต้องตัดตอนใบตองแห้งแล้วแดดร้อนๆได้เยอะยัง เขาบอกว่าต้องตัดตอนใบตองแห้งน้ำค้างแห้งแล้วใช่ไหม
ใช่
มันจะได้ไม่เป็นคราบไม่เลอะ
เช็ดง่าย
อาน้ำ จะมาด้วยไม่ให้มาข้ออ้างของการตามมาคือเอาน้ำมาให้และถ่ายปูนัทลัดทุ่งครับ
อ๋อ
<laughs>
ต้องมาเช้าเช้าเย็นเย็นๆเนี่ยจะมาสวยแต่สวนยังมาทำไม่เรียบร้อยเลย ราวสลิดยังทำไม่เรียบร้อยเลยความจริงมันเก็บได้แล้ว
อ้าวมีดอกแล้วไง
คนมันไม่ทันได้มียังไม่ทันได้มีถ้าเราทำ ราวไว้ทันมันก็มีแล้ว
<laughs>
ทำราวไม่ทันคนมันน็อกตะก้อน
นี่ไงโทรตามเป้มาทำมันให้มาเย็นนี้ จ่ายค่าจ้างไปแล้ว
จะไม่มีจะโละแล้วล่ะเนี่ย
ก็เดี๋ยวโละลงนี้ทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่เหรอต้องขุดใหม่ไหม
ปลูกใหม่ก็จะเอาให้แมคโครมาคูดใหม่
เพราะว่าใบมันน้อยแล้วมันเริ่มโกรธแล้วเนี่ย
ลูกมันก็ไม่สวยไงแม่ถึงได้ตัด เอาไว้จะได้ใบมันนะถึงได้ รออยู่
เอาใบไว้ทำขนมได้
ใบไว้ทำขนมไม่งั้นเดี๋ยวไม่มี ซื้อของมันแพง
ทุ่นได้หลายอย่างเลยนะทุ่นกล้วยทุ่น
ใช่
ใบตอง
กล้วยก็ไม่ต้องซื้อ ใบตองก็ไม่ต้องซื้อ
เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างแพงหมด
มะพร้าว
วันนี้ไปซื้ออะไรนะ แป้งมัน ก็ขึ้น
มัน ไม่ขึ้น30 บาท ไอ้
จากเท่าไหร่นะ
20
จากโลละ20เป็น30 บาท
ขึ้นกระสอบละ
อืม
ซึ่งเป็นกระสอบเราต้องซื้อทีเยอะ ถ้าน้อยเราก็มันก็แพงซื้อบ้านเรา30
อืม
ถ้าไปซื้อปีกตามตลาดนัด โลละ40อีกต่างหาก
โอ้โห เออเราไปเวลาไอเนี่ยไปซื้อเองทีละเยอะๆแล้วมาเก็บไว้ดีกว่า
ก็น่ะน้อยแม่ถึงได้นั่นใช้ให้ เป้ไปซื้อ เคยซื้อมันไม่พอไง
อืม
ซื้อตลาดนัดทุ่งครึ่งโลอ่ะ20 บาท
โอ้
โอ้ตายมันบอกโอ้ตายตาย มันกำไรเยอะเกิน เราก็ตาย
อืม
รับ400 ใบ
อืมเพราะมันต้องใช้คู่ แล้วอันไหนที่ต้องใช้ใบตองยาว เปียกปูน
ไปปูน
ใบตองสั้นใช้สำหรับข้าวต้มมัด
ก็
บ้า
หึ อะไร
จะให้นี่มันอยู่ในข้อนี่จะปลาตีมันได้ไม่แตกด้านตัด
เอาไปทำอะไรนะ
หลักไอ้ สปริงเกอร์
อ๋อ
จะดูไม่ส่งมาลิ
ไม่อันนี้หนู
เนี่ย
ดึงมาแต่หนู
ที่จะทำเบ็ดอะ
ก็ไม่มันมีบางอันที่แม่ส่งตัดไว้แล้ว ไม่ส่งไม่ได้ดึงดึงไม่ออกหนูก็เลยดึงลงมาให้และอันที่หนูตัด ตอนแรกก็เห็นดีๆพอดึงลงมาข้างบนมันหายอ่ะ มันเหลือครึ่งข้างล่างอ่ะมันหลอก
ไม่ลอกกินหมด
อืม แต่มันก็สั้นแค่นั้นแล้วนะ อันนี้คือ แม่ระวังอ่ะ โอ้โห นึกว่ายาว ดีหัวไม่ทิ่ม ปั้นจะจุ๋ม ล้มทั้งกอ ต้องเอียงเทว่ามันจะตรงไหม แล้วมันจะหวานไหม นี่นะครับเนื้อน่ากินมาก หากินได้ที่บ้านไม่ต้องซื้อ
ออกจากบ้าน
แล้วก็
บรรยากาศดีนะ FC
แล้วมาถึง on time ไง
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
on time เดี๋ยวรบกวนขอ อะไรนะถ้วยอ่ะ
ไม่มี เลี้ยงส่งท่านผอ.
ท่านผอ มารับตำแหน่ง
ใช่ไหนๆก็เป็นทางผ่านนะคะ ก็มาแวะที่อยุธยานะคะข้างแม่น้ำเจ้าพระยา เลี้ยงส่งผอ.เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราไปเยี่ยมผอ.กัน
ผอถามคุยยัง
เออนั่นน่ะสิ นี
ไม่นะพร้อมนะ
่
ตั๋วเครื่องบินมีนะ
อันนี้ทอดมันลูกระเบิดนะคะ
ตั๋วเครื่องบินนะ ตอนนี้แอร์เชียถูกนะจองได้เลยนะครับแอร์เชียโบ
อันนี้ ปลาทับทิมไม่ใช่ลูกปลาเนื้ออ่อนทอด อันนั้นลูกปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมอันนี้ยำโป๊แตกต้มยำนะคะ อันนี้ข้าวของนัดเอง ก็บอกแล้วไงเป็นทอดมันลูกระเบิดกลมเชียว
ฟาว
นี่เดอะแก๊งเดอะแก๊ง
แมงส้มกับคุณส้ม
มีความสุขแหละท่านผอ.
บอกว่ามีตำแหน่งนะ บอกว่ามีตำแหน่งผบส
ถ่ายวิดีโอ
ไม่ใช่ปอผมไม่ได้อยากกินอะไรเลยบอกแค่แบบอยากไปส่งเฉยๆ
โอ้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
ไม่หวังขนมเลย
ไม่ได้หวังอะไร
เมื่อ
จริง
เลย
กี้มึงไม่ได้พูดอย่างนี้เลยปอ
ได้ยินพี่นิ่มพูดว่าขนมใส่ไส้
เอาพี่เนม
ได้ยินพี่ปอพูดว่าขนมอะไรนะเปียกปูน
เขายังไม่รู้ตัวว่าเขาโดนใส่ร้ายจ้ะ
เขารู้เขาทำเป็นเนียนเขาได้ยิน ทำไปทำงาน
แม่ผมติดใจก็คือของมันอร่อยอะครับ
แต่คุณจิ๋วถามนะว่าเราจะไปอ่างทองใช่ไหม
เออ แม่ทำอร่อยก็ต้องเป็นแม่ดิครับ
ๆเราจะไปแวะอ่างทองแล้วล่ะ
ทุกคนคะเป็นไงคะ อิ่มไหม
อิ่มมาก
อิ่มมากนะคะ
คือพ่อหอย
ยังไม่อิ่มเดี๋ยวรอ
ดูนะคะกุ้งตาย
กิน
สรุปแล้วคาราวานเปลี่ยนทิศไปบ้านน้องปูต่อก่อน
นี่หันให้
เป็นสี่แก้วแล้ว
แล้วเราก็เกิน limit เรามากนะ เรา
ก็สองแก้ว
แก้ว
โดนหลอกมาบ้านน้องปูกัน
มีไว้สองขวดไง แต่ไม่ต้องกินหมดก็ได้นะสงสาร
คนบ้าพลังถือทีละอันไม่ได้
จะละลาย
แล้วไปไหนนะ ไม้ผุ ก็ต้องเปลี่ยนไม้ งั้นหนูแกะลวดเลยนะ แป๊บเดียวแปลงร่าง <laughs> ใส่เสื้อแขนยาวมาซะดิบดี แกะลวดจากหลักเก่า ก็ท่อออกเสร็จแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวผูกใหม่ ขยับเสร็จแล้วไงอันนู้นมันคดอ่ะ
ไม่เป็นไร ไล่เข้ากลาง ทางริมมันไปไม่ได้อยู่ที่โคนพอดี มันไม่มีล็อกกลางแล้วไงมันสุดล็อกกลางแล้ว แต่ริมนี่ไม่มีเดินมาเลย เห็นราคากระเบื้องเขาหาว่ามันทับโคนเนี่ย จะขยาย
คนตอกเสร็จแล้ว เหลือเอาลวดใหม่มามัด ระหว่าง เสากับท่อนะคะเดี๋ยวเวลาน้ำออกมันจะสะบัด เดี๋ยวค่อยขยับตอนไปเอาลวดมาแล้ว อันที่ล้มๆ เปลี่ยนหลักก็ต้องผูกใหม่ เปลี่ยนหลักก็ต้องผูกใหม่ เอาอันนี้เอาหลักละอันเหรอ เสร็จจากงานผูกหลักก็มาเก็บหัวปีต่อ แม่บอกว่า อะไรนะงานประจำของพ่อเหรอพ่อเอาไปขายประจำ อันนี้มาแย่งรายได้พ่อ อ้าว <laughs> พ่อไปช่วยงานเสร็จเรา นี่นะคะ ข้าวที่แม่ทำรอบนี้ เหลืองแล้วใกล้ได้เกี่ยวแล้วสวยเนาะ อันนี้กี่ไร่นะ อันนี้ก็นาหนูใช่ไหม <laughs> นาหนูแต่แม่ทำ
อะไรทำอะไรกันคะ
เขาคุณจิ๋วเขาเอาจานมาเอาเป็นจานรองอ่ะคุณจิ๋วอ่ะ
หรอ แม่จะไว้ห่ออะไรหรือเปล่าก่อน
เออใช่ดิทำไมอ่ะทำไมถามแม่ยัง
นี่ดูนะแม่ทำไว้ให้สุดฤทธิ์เลยนะคะนี่
ถามหรือยัง
กินให้หมดไม่หมดไม่ต้องกลับ
เออยังร้อนจริงๆด้วยอ่ะอย่างร้อนอ่ะ
เตาอยู่น่ะ
เนี่ยของร้อนนี่นะ ของร้อนขอบคุณค่ะแม่
เออแล้วพวกเนี้ยชอบกินของร้อนด้วยดิ
ขนาดเผื่อไว้เหรอ
ขนาดของร้อนอ่ะ เออ ปอไม่ค่อยถนัดแต่ที่นี่อ่ะ
อ๋อปอไม่กินปอไม่ถนัดขนมกล้วย
ปอไม่กิน
ไหนดูสิ FC ฮะ มาค่ะหมากระทุ หมูกระทะแน่
ไม่ถึงเลย
ปอก็ขยับเก้าอี้เข้ามาอีก
ร้อนอ่ะ
นี่คือการมาบ้านน้องปูนะคะโดยที่น้องปูไม่รู้ตัวว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนี้
ไม่เยอะแล้วกลับไปหมดแล้วเนี่ย
กลับไปหมดแล้ว ร้อน
ของยังไม่ถึงค่ะ ของยังไม่ถึง
ก็ขยับเก้าอี้เข้ามาอีกไหมล่ะ
ทำไมยุ่งจังเลยอ่ะ
คุณนั่นแหละค่ะยุ่งคุณน้อง
ก็คือดิฉันอยากนั่งกินไกลๆอะค่ะดิฉันอยากอยู่ไกลๆอะไม่ได้หรอ
โควิดมันไม่กระเด็นมาตรงนี้หรอก ร้อนอีกแล้ว กระโดนอยู่นั่นแหละ
อ่ะดิฉันได้แล้วค่ะ
อันใหญ่มาก
อิ่มอ่ะชิ้นเดียวอิ่ม
ชิ้นเดียวอิ่ม
พอก่อนก่อน
อ่ะเดี๋ยวนะกลับก่อนกลับ
พักก่อนพักก่อน
วันนี้มีคนมาบุกบ้าน นี่ค่ะแต่ละคนนะคะ ปอทำไมหน้าแดงร้อนเหรอ
ร้อนมากที่นี่อากาศร้อนมากพี่หลาน
เนาะ ร้อนเพราะว่าแบบหมูกระทะเนาะใช่ไหมหมูกระทะแหละเนี่ย
หมูกระทะแรงมากไฟแรงมาก
นี่ค่ะสีหมูกระทะ แม่หมักหมูอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย ยังมีอยู่เรียกน้องปาล์มมากินอยู่น้องปาล์มวิ่งไปเรียกเข้าไปอยู่ไหนไม่รู้เนาะอยู่บ้านนู้นมั้ง
หนูรอกินหนูไม่เคยย่าง
เออไม่เกเรอ่ะ
โทรหาแม่แหละ แม่ดาวเก่ง
ตามแม่ดาวมา
แม่ดาวไม่เด็ด แม่ดาวทำผมเขา
เนี่ยนิสัยเนี่ยอิ่มแล้วก็เดินหนีไม่ยอมย่างแล้วเนี่ย เออคนเรา
นี่น้ำเปล่า
ตกใจ
หมูกระทะ
เออ
ดูเดินดูเดินดูเดินซะก่อน
ผลงานของเราที่ได้มา2 กระสอบ ตกเย็นฟ้าเริ่มจะมืด จะมีพนักงาน2 คน พนักงานเก็บไก่ ต้อนไก่เข้าล้าวจับไก่ ไก่ก็ไม่รู้จะเป็นอะไร ไม่จับก็ไม่เข้าล้าว
วันนี้คุณมาลีชวนย้ายเวทีห้องนอนใหม่นะคะ จัดใหม่ นี่ ตอนแรกโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ตรงนู้น ตู้ที่มีเขาเรียกอะไรนะ มีกระจกอยู่ตรงนู้น แล้วเตียงนอนก็หันไปทางนู้น ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ เขาไม่ควรให้กระจกอ่ะส่องเข้าหาคนที่นอนอยู่ น้องปูก็เลยชวนว่า พี่เราจัดห้องใหม่กันไหม ก็ตอนนี้ก็จัดเป็นว่า อ่ะ เข้ามา เปิดประตูเข้ามาไม่ตรงกับเตียง โอเคแล้ว แล้วก็ ตู้ที่มีกระจก ก็สะท้อนไปหากระจก
กระจกก็หากระจก
ก็สะท้อนเล่นกันไปละกัน ไม่ชิ่งมาอยู่แล้ว เนาะ แล้วก็หัวนี่เราที่หันไปทิศอะไรนะ
ที่เหนือ
ทิศเหนือ โอเค เดิมเราหันไปทิศ
ตะวันออก
ตะวันออกเหนือ อ่ะ โอเค ก็ไม่ผิดตำราอะไรนะคะ นี่ก็พวกตู้ก็ขยับขยับมา แล้วก็เช็ด เดี๋ยวก็จัดโต๊ะเครื่องแป้งอีกหน่อย เหนื่อยไหมวันนี้ทำอะไรบ้างเนี่ย
วันนี้ ตอนเช้าไป ไอเนี่ยอะไรนะ
ห่อมะม่วง
ห่อมะม่วง
แล้วก็รอพี่มากับผองเพื่อน
ใช่ แล้วก็ไปซื้อของ
เป็นแก๊งที่ตรงเวลาไหมคะ
มา
ไม่มีความตรงเวลาสักนิดนึง
ใช่ คือไปอยู่ตรงไหนติดลมก็จะอยู่ตรงนั้นยาว
ใช่จ้ะ แล้วคนที่ต้องไปพิษณุโลกเป็นไงคะ ก็ติดลมที่อ่างทองจน 6 โมงเย็นค่ะ
ก็ตอนแรกบอกว่าไม่มาอ่างทอง เราก็เออโอเค ให้หลอกคนอื่นมา
<laughs> สุดท้าย
<laughs> ปรากฏมาหมดเลย
ขับตามกันมาหมด2 คันจ้ะ ตอนนี้ก็เพื่อนน่าจะใกล้ๆถึงแล้วล่ะ
ไม่ถึงยัง
เมื่อกี้เลี้ยวตรงนครสวรรค์แล้ว
อืม
อีกสัก2 ชั่วโมงคงถึง ก็พอดีไปถึงก็นอนพอดี โอเค ปิดคลิปหน่อยไหมหรือเราปิดคู่กัน
ได้อีกอย่างที่ต้องทำ
อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อ
กรุณา ติดฟิล์มให้ใหม่ด้วย
ขอฟอกกี้ด้วยนะ ขอฟอกกี้กับที่รูด โอเคไหม พรุ่งนี้พี่จะได้ติดให้อย่างเนียนเลยจ้ะ อันนี้คือติดแบบง่อยมาก
ดูดิหน้าดำไม่ดำเอามาอยู่บ้านอะอาทิตย์เดียว เพราะว่าไปไหนมาไหนคือช่วยแม่ทำสวนก็ เสื้อแขนสั้นเกงขาสั้นหมวกไม่ใส่
ไม่ใส่หมวก เสร็จแล้วนางก็ซื้อครีมประทินผิวที่จะเป็นครีมที่ทำให้ขาว ถามว่ามันผิดที่ใคร จะซื้อครีม
ก็มันอึดอัดมันร้อนอะมัน
ไม่คุณก็ต้องพอใช้ใจหรือไม่คุณก็แบบโบกเข้าไปสิยา
ก็ทาแล้วครีมกันแดดทา
ครีมกันแดดของใครนะ ของพี่ออนอ่ะใช่ไหม
ทา
พี่ออนยังขายอยู่ไหมเนี่ย
ขาย
ขาย ทาของพี่ออนโบกเข้าไปพอหมดแล้วบอกพี่ออนพี่ออนหนูขอใหม่หน่อยหมดแล้วอย่างเงี้ย จะได้ไม่ต้องซื้อ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมปูนัทลัดทุ่ง EP นี้นะคะ
ไปก่อนนะวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
Bye see you.